สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านพบกับจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert นั้นจะมาให้ความรู้คุณเกี่ยวกับในเรื่องของวิธีเปลี่ยนความคิดลบว่าเราไม่เก่งอะไรเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือจงหาจุดแข็งของเราให้เจอนะคะ เพราะว่าคนเราทุกคนนะคะมีความสามารถมีความเก่งในวิชาชีพในการทำงานในแต่ละอย่างนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ สารพัดวิชาชีพในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ เกิดมาเนี่ยมีความสามารถมีความเก่งที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จงมองหาจุดแข็งของเราให้เจอนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความสามารถมีความเก่งด้านไหนกันแน่นะครับ นั่นแหละจะทำให้ตัวคุณนะครับ เกิดความคิดบวกในตัวเองนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ และข้อที่สองนะครับ จงแสดงออกมาด้วยการนำเสนอ สำหรับจุดแข็งที่คุณมีนั้นนะครับ เมื่อคุณนะครับนำเสนอนะครับ ความเก่งในด้านที่คุณหาเจอค้นเจอแล้วแล้วก็นะครับ เมื่อนั้นนะครับก็จะทำให้คุณนะครับมีความคิดบวกเพิ่มมากขึ้นนะคะ ว่าตัวคุณนะครับก็มีความเก่งในวิชาชีพนั้นๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าอีกคนนึงนะครับจะไม่เก่งในวิชาชีพนั้น แต่คุณก็ดันเก่งในวิชาชีพนั้นนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้ค้นพบว่าคุณเนี่ยก็มีความเก่งอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีความไม่เก่งอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้คุณนะครับ คิดบวกมากขึ้นกับตัวเองแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เมื่อคุณค้นพบเจอแล้วก็นำเสนอจุดแข็งหรือความเก่งที่คุณมีในด้านนั้นนะออกมานะครับ และต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สามนะครับ จงพัฒนาตนเองตลอดไปนะครับ เพราะถึงแม้ว่าบางคนนะครับอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณนะคะไม่เก่งอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าการที่ตัวเรานะครับ รู้จักค้นหาตนเองนะครับ เพื่อที่จะพัฒนาความเก่งเนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ตัวคุณนะครับค้นพบว่าเมื่อหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอเนี่ยนะครับ ความเก่งเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรานะคะไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาตนเองไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าวันหนึ่งนะคะเราเนี่ยจะเก่งในวิชาชีพนี้แล้วก็ตาม แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปความทันสมัยเทคโนโลยีต่างๆ ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีสิ่งที่พัฒนาตนเองตลอดเวลาตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยเก่งขึ้นมากกว่าเราก็ได้อย่างเช่น หุ่นยนต์ต่างๆอะไรแบบนี้ที่สามารถที่จะ ถูกนำมาใช้งานแทนมนุษย์ในอนาคต แล้วก็ว่าได้บางรายวิชาชีพเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรานะครับรู้จักพัฒนาตนเองอยู่เสมอไม่หยุดหย่อนแล้วแล้วก็ไม่ว่าอะไร จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ที่จะพัฒนา สิ่งนั้นนะคะให้ก้าวหน้าล้ำหน้าเรานะครับแต่ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตนเองเนี่ยความเก่งกาจของเราเนี่ยก็ไม่มีวันที่จะ ตกหล่นลงไปแน่นอนเพราะอย่างน้อยเนี่ยความเก่งนั้นเนี่ยก็จะเก่งมากขึ้น ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป นะครับแล้วก็ทำให้การพัฒนาตนเองเนี่ยได้ผลอยู่เสมอที่จะทำให้เกิดความเก่งเพิ่มมากขึ้นตลอดไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามวิธีนี้นะครับก็จะเป็น วิธีเปลี่ยนความคิดลบตรงที่ว่า ถ้า เราคิดว่าเราเนี่ยไม่เก่งอะไรเลยนะครับก็จง ปรับความคิดซะให้เป็นแบบนี้นะครับทั้งสามข้อนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยคิดบวกเพิ่มมากขึ้นแล้วก็พัฒนาความเก่งของตนเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดแน่นอนครับ ด้วยรักและปรารถนาดีอย่างจริงใจที่สุดจากจิมมี่ นันท์ภัสกร Happy Expert ผู้ที่มีแต่ความสุขในชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า